สวัสดีชาว BADNESS GAMER นะครับ และเกมที่คุณรับชมอยู่นี้คือเกม League of Legends ในโหมด อะไรวะ <laughs> One for All Mirror Mode นะฮะ หรือว่าอย่างที่พี่อาร์เขาบอกมาคือเล่นทั้งทีมนะ ตัวเดียวกันหมดทั้งทีมอ่า
ทั้งสองทีม
ทั้งสองทีมนะก็ทั้งทีมเหมือนกัน ไอ้เหี้ยแล้วกูจะ
เนี่ย ก็โหวตอะเลือกตัวแล้วก็โหวตนะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเสนอเราจะมาเล่นแคทเธอรีนกัน
I'm on the case.
ไอ้เหี้ยแล้วมันมันมีเป็นมานาวะ
ลีนแคทเธอรีน
กดเสนอชื่อด้วยนะ
แคทเธอรีนแคทเธอรีนสามแล้วสี่แล้ว
กดเสนอชื่อเย็ดแคทเธอรีนสี่สิบ โอ้ my god
โอ้
วู้ แน่นอนครับ อืมหลังจากที่
ไม่เอาแคทเธอรีนแทงไม่เอาแล้วกูไม่เล่นให้แล้วบอกเลย
หลังจากที่ไม่ได้เล่นกับ หลังจากที่ไม่เล่นเกมนี้มานานนะครับ
มันทิ้งพวกกูเว้ย
เออ หลังจากที่ไม่เล่นกับพวก เอ่อ แก๊งเรานะฮะ แก๊ง แก๊งเรา นะ ก็ ไม่ค่อยได้ cast กับพวกเพื่อนเลย
มีสักสามสิบ อาร์ พี ไหม
อะไรนะครับ
มีสักสามสิบอาร์พี
มีสามสามสิบอาร์พีไหม
ไหม
คุยแล้วว่าสามสิบ อาร์ ที
อาร์ พีอาร์
มีสามสิบอาร์
พี
พี ป่ะ
Battle Boost เห็นไหม
กดตรง Battle Boost ให้หน่อย
กดธงไว้เทนบูทอะ
ไหนวะ ไหน Battle Boost วะ
ด้านบนอะด้านบนอะ
ทั้งข้างสกรีนอะ
กดแล้วมันได้แหละ
ใช้ได้ทุก skin
เป็นสกรีนเดียวกันหมดเลย
ไอ้เหี้ยกูมีอยู่ประมาณห้ามั้ง
โอ้
จบ
ยเหี้ยเลิกคุยจบพอ
อธิบายอธิบายอธิบาย
อธิบายว่า
Battle Boost อะพอกดใช่ไหมคนในทีมอะจะสามารถเลือกใช้
อ่า
skin ใดก็ได้ที่เปิดขาย
โอเคนะครับก็ตัดกลับมาอีกที
แล้วเมื่อกี้มึงอัดปะเนี่ย
โอเคเข้ามาแล้วเย็ดเค
อ๋อ
เปล่าเมื่อกี้มันในนี่ไง มันแบบมันหยุดอัดไปไง เออ กูปิด กูปิดไอ้เหี้ยนี่ก่อน โอเคครับ เย็ดหมดอารามด้วย ต้องออกอะไรวะ โดรันเบดเหรอ
เฮียอะไรก็ได้เอาไปเถอะ
โอเค ออกดูดเลือด แปดร้อยเจ็ดสิบห้า นี่ แล้วก็รองเท้าปับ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  ปับปับปับแล้วก็มานาหนึ่งไป
อย่าลืมนะเว้ยเวลหกปุ๊บซูมคนเดียวกันให้หมดนะ
เฮียโคตรเฮีย
ต้องยืนเดียวกันด้วยเว้ยถ้ายืนคนละมุมเว้ยมันจะไอ้นี่เลยมันจะ บังได้หลายทิศทาง
อ๋อ โหดโหดโหด
ต้องยืนอยู่มุมเดียวกันเหรอ
เออโอ้ไปรับ
คุยแล้ว
ไอ้เหี้ย
skin ทำไมเออเจ็บเจ็บเจ็บ
คุยละเออหน้าไม่โดน คุยละไอ้สัส เออสุดเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนหลุดวะ
ใคร
เดี๋ยวมันยืนรอตังวะ
ไหมทองบกเหรอ
ไหมท้องบก
ไม่มัน มันไม่ซื้อของอ่ะ
หมายความบก น่าจะหลุด
พ่อง พ่องวางกับดักอ่ะอีเหี้ยนี่ครับ <laughs> อุ้ยเหี้ยเลย
กระชับพื้นที่
กระชับโอ้โห
คุยเลยเนี่ยไอ้สัตว์ไม่ต้องเดินเลยปะวะ
อันไหนกับดักกูเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรก็ดักกูวะ
สีที่ดู
มันก็เขียวกันหมดอะไอ้เหี้ยเอ้ย
เราโดนกระชับพื้นที่วะ
โอ้ยทำไมต้องโดนกูอืมคุยอะไรอืมอืมอืมคุยอะไรอุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย อืมก็เป็นคนแม่คาทลิน
พ่อมึงเป็นคนโอ้พวกมึงไม่เคยเล่น Sniper Elite กันเหรอวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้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 จะตายแล้วฝั่งเราฝั่งเราจะตายแล้ว
เราโดนกระชับพื้นที่วะ
เย้ โอ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วคุยแล้วคุยแล้วคุยแล้วนี่กู
เออ
เออ
first blood วู้
เออ เออ
คุยอะไร
เออเออ Joker Evil เว้ยเออ
เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่ายิงกูเออ
เออเออตาย
เอาโดนมันยิงมันยิงเออ
ไอ้เหี้ยมาทำไมล่ะมาทำไม
ยู
ดีผิดทางดีผิดทาง
เออโอ้โหเลือดอือเลือดเหลือยี่สิบสอง
ไอ้เหี้ยอย่าเข้าไปกับดักมันดิ
อือ
ดัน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 น้ำขึ้นไป
อ้วไอ้เหี้ยอาร์ตไอ้เหี้ยอาร์ตไอ้เหี้ยอาร์ตตายตาย
ยิงยิงยิงอย่าเหยียบกับดักนะ
โอ้ยิง ยิงยิง ดึงก็แฟดไปยิงโอ้โหอือ
โอ้
ไม่โดนแพลวยิงเอ
ยเอ้ย
เออ
อ
เออ
กับดักใครเยอะแยะวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกับดักแบบไม่ต้องเดินเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเดินไม่ถูกเลยไอ้สัตว์ กระชับพื้นที่กระชับพื้นที่
กระชับพื้นที่
โอ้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 เออดีแพลวโดนกับดักไปก็ดีเออเออแพลวแม่งรับ คุยละ
แยกแยะไม่ออกเลยแหละกับดักไหนกับดักใครวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยดูสี
เอาแค่ของทีมเราอะโอ้โอ้เจ็บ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 
อืมยิงยิงอือหือคุยเลยเนี่ย้
โอ ยโอ้ย
อืมคุยละโอ้โอ้โอ้อย่ายิงกูเลย
กลับพื้นที่ขึ้นไป
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่กูเดินนั่นนะโอ้กับอุ้ยเหี้ยเอาโดนกูอีก
โอ้เอา
คุยละอืมคุยอะไร
นี่กูโอ้ยไอ้เหี้ยเออ
อุ้ยเหี้ยยิงมันไม่ทันสัตว์ มันไม่ต้อง <laughs> มันไม่ต้องเดินเลยอ่ะโอ้โหเดินแล้วโดนกับดักตลอดเออนั่นแหละ
เออ เออเออไอ้สัตว์
นั่นแหละ
หกแล้วรอก่อนนะอย่าเพิ่งรีบซูมด้วย
นั่นแหละ
แพลวแพลวยาหลังแพลวแพลว
เย็ดไหมทองบกไหมทองบก ไหมทองบกแล้วไม่แพลวเงียบวะ
ขี้เกียจ
มัวตั้งสมาธิอยู่ปะโถ
นี่
โอ้แพลวก็มีคนอยากฟังเสี่ยงมึงอะไรอย่างงี้แต่ปะ
นี โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
กับดักคุยเต็มไปหมดแมปเลยเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ย
ไอ้กูได้ดงกูขอแล้วกันนะเป็นหน้าที่กู
ว่าอย่าเหยียบนะเว้ยหรอกไอ้เหี้ยแม่งแม่งเหยียบปุ๊บแม่งวางดักใหม่ได้
เออ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันอะไรเนี่ยเอ้าเหี้ยกูเหยียบเองเลยมา คุยละอือหือไม่โดนอะไรเลย
เฮ้ยกูโอ้โหโอ้โหเก็บทีเต็มเลย
โอ้ไอ้เหี้ยอาร์ตแม่งโดนประมาณสามลูกสาม
อุ้ยอ้าว ใครเวลสี่วะ
อุ้ยเหี้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเว้ย
อย่าเพิ่งซูมด้วยอย่าเพิ่งซูม
รอรอหกพร้อมกัน
อ้าวกูโดนอีกอือหือ อือหืออย่าฆ่ากูเลย อือหือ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 
เหลือเหลือกล้องซ่าแล้วกล้องซ่ายังไม่หก
กูกูกูไม่ได้มองเลยเฮีย
เฮ้ยเก็บมานาไว้ซูมด้วย
กูยังหากูตัวเองไม่เจอเลย
มาเอาเลือดมาเอาเลือดมาเอาเลือด
โอเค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 
ไอ้เกมแม่เหรอ
ไม่เอา
อ่าไหนเลือดเลือดมึงอยู่ไหนวะ
โอ้โหเฮีย
ไอ้ที่นี่ก็เหยียบ
เดี๋ยวเอาตัวไหนตัวเอาตัวเลือดเยอะ
โอ้โห
เอาตัวเลือดเยอะๆเหรอ ไอ้เฮียนี่มา เอาเลยเล็กเล็ก
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรนะโอ้โห
โอ้โห
กูยังไม่หกเลยสัตว์
ๆเอาโถ น่ะมึงรีบสการ
เออมึง
แย่ว่ะแย่
กูกูเปิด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 
อืมไงล่ะไงล่ะ
ไม่มี
เอา
มันกูไม่ได้เปิดไอ้สัตว์
บายเกม
โอ้โห
โอ้บายเกมโชคดี
สายโซ่
โอ้บายว่ะ
อยู่ก็บ้าแล้ว
หวยอะไร สักตัวเหอะสักตัวเหอะได้แน่นอนปุ้ง
ไอ้กูเล่นสายตีเร็วนะ
กูเล่นสายตีแรง
เฮ้ยกระชับพื้นที่หน่อยเฮ้ย
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบปล่อยให้มันปล่อยให้ไปเรื่อย
ยิงแม่งเลย
ไอ้เหี้ยหัวเราะจังไรไป
ไม่ได้แดง
กล้องกล้องยาหลังกล้อง
โอ้กระตุกกระตุก มาเก็บยาแค่ วับหนึ่งอย่างเดียวเลย
อ๋อ
เดี๋ยวกูเหยียบง่ายตรงเนี้ย
เดี๋ยวมึงต้องมาเก็บนี่เออ
เดี๋ยวกูเออเดี๋ยวกูโซนออกไปทางยา
ควยอะไร
กองซ่ากองซ่า
โอ้โหโอ้โห
ตายโอ้
โอ้
โอ้
โห
โห
เย็ด
พ่อพระ
โอ้ยเฮียอย่าฆ่ากู
เอ้ยเย็ดแท้แม่งโคตรเพื่อแท้
อือหือ
แม่นเว้ย
ไม่รอดแล้วแกมึงเออ
อือน่ะ ยังยังได้อยู่อือหืออือหืออือหือดูเลือดกู
อย่าให้กูหลุดนะอย่าให้กูหลุดนะมึง
กูดาวอีกสิบห้าวิของกูอ่ะ
เออเออแลกกันไอ้สัตว์แลกกัน เฮียนี่มันโคตรพ่อโคตรแม่ เฮียอะไรเนี่ยโอ้มาแล้วมาแล้วฟิวอ้าวหลบหลบ
ไอ้เหี้ยลอดช่อง
ลอดช่องลอดช่องลอดช่อง
ลอดช่องลอดช่องเลย
เฮ้ยเกมโทษโทษเอาข้างหลังเลย
ลอดช่องซะงั้นในแคช กูเล่นสาย กูเล่นสายดูดเลือด <coughs> สายดูดเลือด
สายยิพวกมึงสายตีแรงมาเลยก็ได้กูเล่นยิงเร็วเอง
โอเคงั้นกูตีแรงเอง
กระชับพื้นที่หน่อยกระชับพื้นที่
ได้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  เฮียอะไรเต็มหมดเลยเนี่ยไอสัตว์
เอ้ยอย่าวางกับดักซ้อนกันนะเว้ยโอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเราไปหาหน่อยโอ้
อือโอ้โห
โอ้
โอ้
มึงมึงรับกันสอง
โอ้ย
damage กันเลยทีเดียว อือหือ มึงมาเหยียบอือหือเย็ด
เออไอ้สัตว์
เออ
อะไรไอสัตว์ อืมดูอย่างนี้แหละอืมติดกับดักมา อวยอะไร
มึงตายหาแล้วมึงอะเออเออ
เออ
เออ
อืมอะไรอะไรอะไรเอาปะล่ะเอาว่าเอาหลบได้กระจอก
อ๋อ
กระจอกกระจอกอันน่าอะไรควยอะไร อันนี้หลบไม่ได้อันนี้ควยอะไร ควย
ทำไมไอ้กล้องเลือดเต็มวะ
ใครมีตู้ตู้นี้ตู้
ทำไมกล้องเลือดเต็มวะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ไออาร์ตออกแบ็คเคเบิลไปอาร์ตซูมบ่อย
กูดาวรถกูดาว
ๆซูมบ่อย
อ่ะไอสัตว์ ควยอะไร แคทรวยโอ้โหเฮียกูไม่อยากเอ๊ะ แล้วแพ้โดนไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ใครมีซูมกับกูอีกคนนึงวะ
กูมีกูมีกูมี
ยังไม่มียังไม่มี
กูเหลือสี่สิบเจ็ดวิ
ซูมใครบอกอาร์ต
โอ้โหไอ้เกมโอ้โห
เดี๋ยวไปเลยดิไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ย
อืมปิ้วเออ
เออเฮียโอ้โหเพื่อนไม่มารับตายห่าเลย
เออ ใครมารับมันก็ตาย
โอ้
เออเรียบร้อยหนึ่งตัวอ้าวรับรับไป
ย
ไอ้เหี้ยรับเว้ย
เอ้ย
เฮ้ยรับเพื่อนเลย
ไอ้เหี้ย
ให้เฮียอาร์ตรับเอ้ยโอ้โหไอ้เฮียคุยเลยเนี่ย
โอ้
อย่ากับดักตานี่เลยเอาไปเอาเฮียตะการ
กระชับพื้นที่ตรงยา เออ
เฮ้ย อย่าเหยียบกับดักแล้วมึงพวกมึงตายแน่
กูตายไอ้ตายแล้วเอาเอาเอาตาย
เออโอ้แพ้วแพ้วเย็ดแพ้ว
อ้าวเอาแพ้ตาย
เอาแพ้วยังยังยัง
แต่การมึงโดนกับ
เออโอ้โหเฮ้ยเอ้ยทำไมไม่โดนป้อมฆ่าตายวะ
เอาเอาโอ้โหเฮียยิงแม่งเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยให้ปิงขึ้น แถก่อนแถก่อน
กูแย่งพี่เกมเลย
แถก่อนแถตรงนี้ก่อนเฮ้ยเยอะ
เฮียเกมแม่งแถะโอ้ยเฮียเกมโอ้โอ้โอ้กูเกมหมดเลย
ไม่ตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เย้นี่มันระวัง คุยอะไร โอ้โหไอสัตว์
เบรกออกเบรกเอารุ่นคิงจะผิดไปแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ผิดไม่ผิด
ยังไงก็ตายอยู่แล้วไง
แม่งมาเยอะ อืม
รวมไปกระจายโชว์ด้วยเดี๋ยวก่อน
อืมอะไร โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอะไรเต็มหมดเลยเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่อยู่ไหนวะ
วู้เอ้าเออ
ตายแล้วมึงอ่ะเออ
อาร์ต
ปีด
เฮ้ย
ที่ไหนเนี่ย
ปิดโอ้โหโอ้โหเย็ด
อย่าเพิ่ง ไอ้เหี้ยอาร์ต
เย็ด
มึงไม่ต้อง
โอ้โห
เค
เอางี้ดีกว่าใครโดนมึงไม่ต้องรับเว้ย
เกือบ
เออมึงลุกไปเลยมึงอย่ารับ
ฮะ
ฮะ
อะ
อาร์ตยิง โอ้โห อ้อ
ผมทะลุช่องแล้วเพื่อน
โอ้
ตายโดนซูมโดนซูม
ย
ทะลุช่องด้วย
ตาย
โอ้โหไอ้เหี้ย นี่มากันเป็นทีมเลยทีเดียว
เอาดูเลือดกันดูเลือด
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรกันอะโอ้โห
เอ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยเหรอ
หลังใครนะ
กูงง
เอ้ยถ้าถ้าถ้ามีซูมหลายอันเอาเอาคนเดียวมารับดีกว่าวะเพราะว่ามันจะได้นี่เว้ยเดินเวทแค่คนเดียว
เออ ปี๊ดอ่ะรับ damage ซะมึง
วางกับดักหน่อยวางกับดัก
โอ้โหมึงยิง slow เลยนักหนาเนี่ย
โอ้ย
มึงกลัวกูไม่ slow ใช่ไหม
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยอย่าฆ่ากูเลยอย่าฆ่ากูเลยนะกูไม่เลยหรอกอุ้ย
มีไอ้กอดด้วย
อุ้ยเหี้ยแม่งมาเต็มเลยสัตว์ เยสแพลว อือหืออือหืออือหือ อือหือแพลวถึงกับยิงคีฟเลยทีเดียว เย็ดซูมซูมอัดหน้านี่ว่านี่แพลวเล่นสายซูมแบบซูมอัดซูมอัดหน้า
เออ <laughs> กูลุ้นตั้งนาน
ไป พูดดู
มามามา โอ้แพลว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 กับเหยียบกับดักแพลวให้พี่เก็บ
อ้าวขอโทษ
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร
เกมผมไม่เป็นไรสัตว์ไม่เป็นไร
อันนี้มีสองอันนะ
เออเห็นละ แพลวแพลวนี่แลกเลือดวะ เย็ด โอ้โหโอ้โห คุยคุยอะไร โอ้โหเฮียโอ้โหไอ้อย่าฆ่ากูเลย
เฮ้ยรับ
อืมขอบคุณครับ
แล้วทำไมกูต้องรับวะ
อ่ะมึงไม่ลุกเหรอมึงจะลุกไงไอ้สัตว์
ฮะ
ฮะ เออเออ
ฮะ
อืม
ไม่รู้ ก็ไม่รู้สินะ
อืม อืม
อุ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยอย่ามากูกูหลบตายโดนกับดัก
กับดักแม่งเยอะมากแค่คุยอะไร
มันต้องวางเป็นวงกลมด้วย
สักตัวหนึ่งแหละ อ่ะไอ้เหี้ยกูไม่ได้สักโอ้
กล้องกล้อง
เฮ้อ
เฮ้ยเออ
แอดปิ้วเอื้อเก็บเลือดทำไม
ซูมคือซูมมาซูมกลับไม่โกงนะฮะ
ซูมมาซูมกลับ
เยซูมาซูมกลับไม่โกงไม่โกง ไอ้เหี้ยปองป้อมนั่นไม่ยิงไอ้สัตว์
สนใจป้อมกันหน่อยสิ
ไอ้ป้อม
ยิงแต่ไม่แตก
เออ อือหืออือหือ
เฮ้ยวางกับดักหน่อยเว้ย โอ้
วางอยู่มานาจะหมด
โอ้แค่นี้ก็ แค่นี้วางก็ไม่ต้อง
ไปแล้วโอ้อ๋
อ๋
รับ
อ
รับไม่ทันไปหาเลือดแป๊บ
อ อือหืออือหืออือหือ อือหืออือหืออาร์ตอือหืออือหืออือหือถึงก็หลบเย็ดเย็ดมีแรกมีการแฟดมายิงครับแล้วก็แรกเฮ้ เย็ดอือหืออือหือนี่มันเป็นสเต็ป นี่มันเป็นสเต็ปนี่ว่า
อ๋อเหยียบกับดักตายวะ
โอ้ย
พวกคนแม่มึงขายกับดักไอ้สัตว์ อืม
โอ้ยใครซูมอัดหน้าวะ
ไม่ ไม่ ไม่ทันได้ซูมกูยิงก่อน โอ้โหไอ้เหี้ย
นี่เว้ยเวลาพอเราซูมไปใช่ป่ะมันจะมีคนมารับเว้ยเราก็ยิง skill หนึ่งไปตรงนั้นเลยโดนแน่นอน
อ๋อเยสนี่มัน
อ๋อ
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับไม่ต้องรับปล่อยเลย
เฮ้ยไม่ต้องรับ
โอ้
อืมอืมอืม
เห็นปะถ้าถ้ารับแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ต้องรับ
มันจะมันจะโดนตึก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 
ถ้า
คุยอะไรคุยอะไรล่ะคุยอะไร
เออถ้าคิดว่าตายจริงๆอะไม่ต้องรับ
เออ
เอ้า
จะบอกว่าไม่ต้องรับฟังอ่านปากออกไหม
ก็แพรวมันชอบรับมันไม่ชอบลุกไอ้ที่นี่มันก็
เออ
เออ
ระวังขุนโดนกินนะเว้ย
ฮะ
ฮะ
เออ
ขุนแล้ววะ
เขาบอกว่าถ้าขุดทองอ่ะผิดกฎหมายนะมึง
เออไอ้เหี้ยถ้าไม่กัดยิงแม่งเลย โอ้โหอย่ายิงกูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยอธิบายให้กูฟังหน่อยกูไม่เข้าใจ
มึงอะตัวเข้าใจเลยตะการ
อ๋อ
เฮ้
ท้องบ่อย
เรื่องขุดทองได้ได้ได้ข่าวว่าขุดทองขนาด
แหมโอ้โหแพลวแพลวทำไมบืดแพลว
เกมเกมโอ้เกมเกมมึงโอ้เกมเกม
โอ้
อือหือ โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยกูดูไม่ออก ทำไมกูโดน อือหือ อือหืออาร์ตอาร์ตโอ้อาร์ตนั่ง <laughs> ยิงยิงยิง เย็ด
ติดทำไมเล่า
ถึงกระซูมัดหน้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อือหืออือหืออือหือเลยทีเดียว
สายแลกเลือดไอ้สัตว์
สู้มา สู้หมัดหน้าเลยทีเดียว
ไปตายเถอะอย่างเงี้ย
อ้าวโดนตะลังเฉย
เอาตายเถอะอย่างเงี้ย
มันมันแรงจังวะ
ตายเถอะอย่างเงี้ย
กูจะเกิดแล้วกูมาแล้ว
ประการเป็นกูยิงแล้ว
มึงทำอะไรตะการ
เอาเอาโชว์โหดอีกแล้วโชว์
โลภ
โทษ
โหดอีกแล้วเอา
โลภ
โอ้
ควายเอ้ย
โลภ
โลภโลภ
โลโล
หิวหิว
โลภ
ซูมซูมใครใครมีซูมซูม นี่นี่ซูมตัวนี้ซูมตัวนี้
นี่
ไม่ทันละทีหลังซูมตัวนี้เว้ยแล้วตัวนี้มันจะมารับ
กูไม่ให้
เอาซูมซูมจนเลือดเต็มเลือดน้อยจะหลับ
อ๋อดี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 ความคิดดีความคิดดี
เออ
ดีอยู่ดีอยู่
เอามึงไม่เห็นนะส่วนใหญ่จะมีพวกมารับเห็นป่ะเออ ไอ้กูว่ารีบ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 เดี๋ยวเถอะ อ้าวกูดีตัวเองออกทำไมเนี่ย
โอ้ มวลมหาประชาประชากระสุน อ้าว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 ใครเข้า
สวัสดี
เดี๋ยว
มาวะ
ครับบ้านชัยพฤกษ์ครับ
เออ ไอ้สัตว์โอโก้
อะไร
อย่าฆ่ากูเลย
เฮ้ยกันพอดีเลย
โอ้ยอย่าไปรับ
อ้าวก็ไม่
ไอ้เหี้ยปล่อยมันให้แม่งตายไป
ยิงยิงเออ <coughs> ยิงยิงอือโอ้โหเฮียเกมยิงดิ skill หนึ่งเข้าไปดิ skill หนึ่งอะ skill หนึ่งอะ
โอ้พวกมึงไม่สนใจกูเลยเออยิงดิยิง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 
เอาเฮีย เย
เออโอ้ยเลือด
็ ด
เอ็ดเว้ย เอาไม่เอ็ดวะ
ไม่เอ็ดไม่เอ็ด
กูเป็นแท้งมึงต้องเข้าใจเว้ย
บ้าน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 
ดัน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 เร็ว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 
เอ้ยโปโลให้อาหารโปโลกัน
กูไม่รู้ ไม่บอกกูสายตีเร็วแน่นอนตอนเนี้ย
ให้ทำ
ยิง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 บ้านยิงบ้าน
ยิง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 
โปโลตัวใหญ่ขึ้นแล้วเว้ย
ไม่มีทอนเมลด้วยว่ะเพื่อนคนหนึ่ง
ใครออกวะเฮ้ยเห็นแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นแหละไอ้เหี้ยนั่นแหละ
เห็นแล้วยิงแม่งเลยสัตว์
โอ้ยเจ็บเอง
อาร์ตบอกกูยิงแรกเลยสัตว์
เฮ้ยเกมมีซูป่ะ
ไม่มี
กูมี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 
กูอยู่บ้านด้วยเนี่ย ยิงยิงแพ้ยิงไปก่อนแพ้ยิงไปก่อนเออแพ้ยิงไปก่อน
ปิดรูวะปิดรู
ปิดลูกอ่ะได้กูปิดลูก
ปิดรูวะปิดรูเออ
มันเดินอีกทาง
โอ้
ควยละตายยากตายเย็นยังวะ
นี่กูตัวเลือดเต็มด้วยมาเซ่
เอ๊ะเอาไอ้เหี้ยไม่ตายควยอะไร โอ้มีคนรับให้กูหมดเลยทุกเม็ดขอบคุณครับ
อ๋อ
อะไรมึงจะเอาเหมือนกูเหรอ ฮะ มึงจะโหดว่างั้น
เออ
เหี้ยใครไม่ออกมาดำนี้วะ
ใคร
อีกทีม
ใช่เหรอไหนกูดูดิ
แม่โคตรเถื่อนไอ้เหี้ย
ไหนวะเอาไอ้เหี้ยโหดสัตว์อะ
ไอ้เกมโอ้ย
ยังไม่พอว่ะ
ยิงโอ้
ไอ้เหี้ยเอ้
โอ้โหอาร์ต
ยโอ้ โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยอาร์ตอือหืออือหืออือหือ
โอ้ เกือบหล่อแล้วไอ้สัตว์เกือบหล่อแล้ว
นัดหนึ่งเย็ด
เอาเย็ดเคเย็ดเค
เย็ด เย็ดโอ้โหเย็ดโอ้โห
เดี๋ยวนะ ผมมีคำถามครับเขาแฟดทำไม
กูเหมือนได้ให้เพื่อนบังไง
อ๋อจะแบบว่าเพื่อนจะมาแฟดตามใช่ไหม
อ๋อ
เพื่อนบอกไม่ได้แดกหรอกน้องเอ้ย
อ๋อ ไม่ได้แดกหรอกกูกูแอะกูไม่รับ damage ให้มึงหรอกมึงเป็นใคร ไอ้เหี้ยนั่นเขาไถกับดักหมดเลยเว้ย โอ้เหี้ยโดนกับดักสองอันแม่งเลือดลดโคตรเยอะเลย
เฮ้ยนี่มัน เล่น เอ พี ป่ะเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครแม่งเล่น
เล่น เอพี
เอ พี วะเหี้ยฝั่งเราอ่ะ
แคทเธอรีนสายแท้งเนี่ยออกทอนเวลเอ็นแม่งโหดอ่ะ
เอาเอาเอา
เปปเปอร์ก่อนมึง กลายเป็นตัวหัวที่สุดในโลกเหยียบกับดักหนึ่งที
เออหลบได้กูหลบได้
เหยียบอีกตรงนี้มี ขอดูเรื่องหน่อย
อ๋อกูหลบได้ คุยอะไรโอ้เหี้ยมวลมหาประชา skill
เฮ้ยเกมโอ้โห
ไปแล้วแกโอ้สาย
กูซูมอือหือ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 
กูหลบหลังเพื่อนไว้ก่อนกูไม่รู้กูชุลมุนไว้ก่อน
อือหืออย่าฆ่ากูเลย เหี้ยอะไรเนี่ยไม่ต้องเดินเลยป่ะวะ อืม มึงไม่ตายวะ
เก็บหมดไว้เก็บเก็บหมดเก็บหมด
โอ้โหแม่งเจ็บว่ะ
เหี้ยเอ้ย skill หนึ่งแม่ง
ไอ้ที่มึงดูโจ๊กเกอร์อีวิลดิเฮ้ย
ไหน
เฮียกูจะตาย
กูก็จะตายเมื่อกี้กูยังยืนอยู่
เออโอ้
แย่ว่ะโอ
อะไรอะไรโอ้
้
โอ
โอ้้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มึงจะเอาไอ้ใหม่เลยเหรอวะเอ้า เออ
แถวโซมตัวนึง
เขาเขา
แพ้ว
ดีด
แถวแถวดีดแถวดีดแถวดีด
ยิงเออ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 
เออได้ เออดีดีดีเออ
นั่นไงเหยียบกับดักแม่ง
เอออยู่กับดักแม่งเลยสัตว์ เอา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 วิ่งหนีเลยเหี้ยโดนซูม
เฮ้ยกูทำกูสมองกูรวนมากนะพูดเลย
ยิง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 มันยิงมันเออนั่นแหละเออดีดีดี
ดีดดีดดีด
กินไงไอ้เหี้ยกดไปเลย
ดี ดี
เหยียบแพรวยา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 
ว่าใครนี่คือถาม
กูมาแล้ว อือหือกูมาแล้วค่ะ กูอะไร เย็ดแพ้ถึงกับ กูซูมนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละเออ
โดนไปสามซูม
เหยียบกับดักเป็นว่าเล่นเลย เหยียบไปแล้วเนี่ย
มาดิ
เหยียบไปแล้วเนี่ย
มาโอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้
มาแล้ว
อือหือ ขอยิงแม่งเถอะไอ้เหี้ยเอาไอ้สัตว์ไม่ตายมันไม่ตายโหจะหล่อแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะพุ่งเข้าไป เสือกไม่ตาย damage เสือกไม่พอโอ้ยิง เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะเกม
ไม่โดนไม่โดน
แม่งไม่โดนได้ไงวะ เสียไต โอเค โอ้โห
เกมหมดเลย
อือหือแพ้วเออ
โอ้โห damage ไหม
ทำไมแพ้ว damage
มันเล่น damage มันเล่น damage กันส่วนใหญ่ไงไอ้ยังไม่พอเร็วทุกคนเลยว่ะ
อ๋อ ใช่เหรอเออว่ะ
มึงกูเดี๋ยวกูโอเมนไอสัตว์เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอยู่ไหน
มึงจะโอเมนเลยเหรอโหมึงโหดสัตว์มาก
โอเมนแน่นอนอ่ะ แต่กูขอออกดูเรื่องนี้ให้ได้ก่อน โอเมนแน่ๆมึงยิงแล้วมึง slow แน่นอนอ่ะ
ก็ slow เลยทีเดียวถึงกับ slow เลยโอ้โหนี่มึงกะไม่ให้ใครรอดแล้วปะวะ
โอ้
เออเนี่ยให้อาร์ตแม่งเล่น damage ว่ะอุ้ยอาร์ตเจ็บว่ะ
อ๋อ
โอ้
แล้วมึงไปบวกกับตัวที่นั่นนะ
เออ ไปบวกกับเขาเนี่ยนะเออเย็ดใครซูมวะ
โอ้ นี่ไม่ต้องบอก
โอ้โหเฮียโอ้โห เฮีย
ตัวยืนตีกู
พลังแห่งโอเมนไว้อ่ะ
โอ้พลังแห่งโอเมน
กูโอเมนแน่ๆเพื่อน แพลวยิงยิงตัวน้อยๆแพลวแพลวยิง
แพลวแพลวยิงดิแพลวยิงดิ ยิงยิงเออนั่นแหละยิง แล้วไปมึงรับ skill ทำไมนะแพลวให้มึงยิง
โอ้กูล้อเล่นไง
แต่ skill หนึ่งใส่เฮียนั่น เฮียมัน
ยิงมันยิงมันพีชีพจนตัวตาย
ยิงไอ้เฮียเนี่ยเออ
ยิงดิโอ้พี่ตายเหอะ
เลือดมันฟื้นไวมากมึงเห็นไหมนะ
กองดีด
คำว่าดีดอะ ทำไม่เป็น ไปแล้ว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 
แพลวต้องเอ้ย แพลวแพลวโหลดปังย่ามายังอ่ะ
โหลดแล้ว
เกี่ยวเฮียอะไรกับปังย่าวะ
โอ้ กูได้เวลาได้กอล์ฟแล้วคืนนี้
กูงงเลย
อาจอยู่ไม่หยุดนะ
ไอ้มันต้องออกรอบเว้ยวันนี้ก็ต้องออกรอบ กูมีนัดมีนัดออกรอบ
กล้องมึงเจ็บมันอะแหน่ damage มึงแรงมากดิกล้อง
กูแรงกว่ามึงอ่ะ
โอ้ย ยอมก็ได้อ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย อย่าฆ่ากูเลย
มีแต่เด็กอุ้ยเจ็บ
ตายเหอะไอ้เหี้ย
กูขอทำประโยชน์ก่อนกูขอทำประโยชน์ก่อน
ไอ้เหี้ยเฮ้ยผิดผิดโอ้
โอ้จบเลยสการเนี่ยโอ้บาย
บาย
โอ้วาย
เอาบาย โอ้โหโอ้ my god
โอ้โห แม่งเกาะว่ะโอเมนว่ะ
โอ้ไม่สะกิดเลยวะ โอ้
โอ้โห
เหี้ยไม่สะกิดเลยอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยแคทเธอรีนแทงมึงไม่เก็บเลือดก่อนอีสัตว์
เก็บเหี้ยแล้วมึงเห็นก่อไหมนะมึงเห็นโอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงแค้นอะไรกูปะเนี่ย
ว่าต้องทอนเร็วแหละเพื่อน มีมูลามานาด้วยเฮีย
โอ้โหไอ้เหี้ยขอบคุณค่ะ
ก็ไม่ไหวว่ะวาด
โอ้โห
ฮะ
ไม่ไหวว่ะแม่งมีมูลามานะอย่างเงี้ยไอ้ไม่ใช่แม่งมีทอนเมลแม่งมีโอเมนเงี้ย
เออ
แม่งโหดสัสๆอ่ะ เกาะเหรอ
นี่เป็นไงล่ะกูได้คิวด้วย
ไปบวกไปเลย สู้จนตัวตายเพื่อน
สู้ตัวตายครับ อือหืออือหืออือหือ
มึงดูอาร์ตยิงอย่างไม่เข้าเลยเพื่อน
โอ้อะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ยิงดิยิงดิ มึงยิงมัน
ยิงมันโอ
เอ้อจีจีว่ะ
จีจีว่ะ
โหเหี้ยไม่มีโอเมนอ่ะไม่มีทอนเมลอ่ะไอ้สัตว์
เฮียเอาไม่ลงครับโอ้ my god เฮียโอเคไว้พบกันใหม่ part หน้าครับสำหรับ
เดี๋ยวมึงดู
part นี้สวัสดีครับ